ชเวบสวัสดีค่ะคุณผู้ชม เรากลับมาเจอกันในรายการ StepGeek อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับ vivo Y สามสิบ นะเขาจะให้เรียก สามสิบ แหละ แต่จริงนะดุดก็อยากจะเรียก สามสิบ นะ แต่โอเค สามสิบ ก็ สามสิบ เพราะว่าอาจจะได้จำเลขกันง่ายๆหน่อยสำหรับ vivo Y สามสิบ ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมจุดขายของเขาคืออะไรคุณผู้ชมก็คือ หนึ่ง จอใหญ่นะสวยด้วยทัชดีเลย แบตเตอรี่เยอะนะแล้วก็รอมให้มาเยอะเลย กล้องค่อนข้างดีมากนะคุณผู้ชม แต่ถึงกระนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของสเปคกระดาษเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะมีจุดพิจารณาอยู่หลากหลายส่วนนะแล้วก็จุดดีก็มีหลากหลายส่วนเช่นกันวันนี้เราดุดเนี่ยไปลองใช้มาสักพักหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเป็นอย่างไรถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา มาเจอกันในมุมมองกล้องใหม่ๆบ้างค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามุมมองเก่าเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเวลาส่องมาจากข้างบนแล้วนดุดจะดูตัวสั้นๆหน่อยนะเพราะว่านดุดใช้เลนส์ ultra wide ถ่ายมีคนถามว่าพี่ใช้เลนส์อะไรดูแขนนดุดยาวไหมเออห้องนดุดแคบก็เลยต้องใช้เลนส์แบบมุมกว้างถ่ายนะคุณผู้ชมโอเคมุมนี้ก็เลยดูแปลกตาขึ้นนะจะพยายามปรับไปมุมนี้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมอ่ะลุยกันต่อสำหรับรุ่นนี้นะคุณผู้ชม vivo Y สามสิบ ตัวนี้เนี่ยโอ้โหคือหนึ่งเราเห็นแล้วก็คือจอใหญ่แบตเยอะนะกล้องสวยอะไรประมาณนี้ปีที่แล้วคุณผู้ชมนดุดได้มีการลงพื้นที่ไปตอนทำงานเยอะเหมือนกันแล้วก็ไปถามกับร้านมือถือเยอะมากเลยแบบพี่คะพี่คะหนูอยากรู้มากเลยว่าเขาซื้อมือถือจากอะไรกันนะเอาคนทั่วไปเนาะไม่เอาน้องๆเอาเป็นคนทั่วไปก่อนเขาก็จะเน้นเรื่องหนึ่งจอใหญ่สองแบตเยอะ สาม กล้องสวย สาม อันนี้เนี่ยเขาพอใจที่จะจ่าย แล้วก็แซมแซมมาด้วยเรื่องของ ROM หรือหน่วยความจำภายใน เพราะว่า user ทั่วๆไปเนี่ยเขาอาจจะใช้งานไม่ได้แบบละเอียดลึกเหมือนกับคนที่ติดตามข่าวสาร ไอ ที มากมายนักเนี่ยการที่มี ROM เยอะๆไว้ก่อนวันนี้เขาไปโหลดรูปไว้ถ่ายรูปไว้โหลดแอปพลิเคชันไว้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ต้องมานั่งดูเยอะว่าความจำเขาเต็มหรือยังอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่นะนดุดเท่าที่เช็คนะก็คือคนเหล่านั้นเนี่ยมักจะใช้กันแล้วก็ชอบเดินมาบอกนดุดประจำเอานี่คนรีวิวใช่ไหมครับเครื่องผมความจำเต็มบ่อยมากทำไงดีอะไรเงี้ยนั่นก็คือปัญหาที่ชัดๆเลยนะนั้นให้ ROM มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อันนี้ก็คือโอเคนะโอเคงั้นเรามาเริ่มลงรายละเอียดลึกๆกันเลยดีกว่าเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับรุ่นนี้นะผู้ชม vivo Y สามสิบ เนี่ยจุดขายพูดไปแล้วนะการออกแบบดีไซน์รุ่นนี้แบตเตอรี่ ห้าพัน ของเขาเนี่ยเวลาจับถือเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักเกินไปสักเท่าไหร่รวมถึงด้านหน้าก็ดีไซน์แบบจอเจาะรูอันนี้ก็คือคนทั่วไปที่อาจจะยังไม่เคยสัมผัสจอเจาะรูแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะเพราะว่ามันเป็นจอที่ดูแล้วทันสมัยต้องใช้คำนี้นะส่วนด้านหลังเนี่ยสิ่งที่เราชอบมากสุดนะเดี๋ยวขึ้นภาพให้แล้วกันเนาะก็คงเป็นเรื่องของการออกแบบกล้องที่นดุดคิดว่าเขาออกแบบตัวของกล้องด้านหลังเนี่ยได้สวยดีนดุดชอบตัวหนังสือที่มันเขียนอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมันทำให้ดูค่อนข้างสวยเลยนะส่วนสีที่อยู่ในมือนดุดเนี่ยคือสี Dazzle Blue นั่นเองหรือสีน้ำเงินแต่จริงๆเนี่ยมันออกมาเป็นแบบฟ้าๆค่ะคุณผู้ชมฟ้าๆเลยแหละดังนั้นอันนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วว่าจะชอบการออกแบบหรือเปล่านดุดว่าตัวนี้ออกแบบได้ดีนะเมื่อเทียบกับแบรนด์ทางเกาหลีเนี่ยในราคาที่เท่าๆกันเนี่ยเราว่า vivo ออกแบบได้ดูดีกว่าวัสดุก็ดูสวยกว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะอืมคราวนี้กลับมาเรื่องสเปคอื่นๆต่อนะคุณผู้ชมเดี๋ยวนดุดเนี่ยจะทำการขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมก็แล้วกันนะเพราะว่าอยากให้ได้เห็นภาพกันแบบว่าชัดๆเลยงั้นมาเลยจอ มายังเอ่ยมาแล้วเนาะติ๊งๆสำหรับตัวนี้นะคะผู้ชมเลือกใช้ FunTouch โอ เอส เวอร์ชันใหม่หรือว่าเวอร์ชันสิบ นั่นเองนะผู้ชมตัวนี้ก็มาพร้อมกับหน้าตาแบบใหม่ที่นดุดชอบ ยู ไอ ของ vivo ก็ตรงที่ว่าเขาออกแบบต่างๆมาเนี่ยได้ดูสบายตา แต่ว่ายังแทรกไว้ด้วยสีสันความสดใสที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนเหมือนวัยรุ่นน่ะ อืม มันแบบว่าเขาเรียกอะไรคุณผู้ชมเขาเรียก lollipop ใช่ไหมมันแบบว่าเรียบๆอะค่ะคุณผู้ชม แต่มันสอดแทรกไปด้วยสีสันที่มันดูน่ารักดี แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออ vivo เวลาเราจับถือหรือใช้งานอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่ามันมันดูสดใส ซึ่งนดุดเนี่ยก็ใช้ตัว vivo Nex Dual Display คุณผู้ชม เป็นอีกหนึ่งเครื่องหลักของนดุดอยู่แล้ว ทุกคนก็คงทราบกันดี แล้วก็ตัว Control Center เนี่ยมันปัดจากด้านล่างขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม นี่ปึ๊บ ไม่โดน เอ๊แต่ว่าตัวใหม่นะครับผู้ชมมันจะไปอยู่ด้านบนแบบนี้แล้ว อ่า หลายๆคนคิดถึงนดุดก็แจ้งทาง vivo ไปแล้วว่าหลายๆคนคิดถึงนะ อยากให้มันอยู่ข้างล่างเหลือเกิน แล้วก็ตัวการปุ่มที่เขาเรียงมาให้เราได้ใช้งานหลากหลายอันเนี่ย เราชอบนะ อย่างเช่นการจับภาพหน้าจอก็กดจากตรงนี้ได้นะคะ ปิดเสียงกดจากตรงนี้ได้ หรือจะเป็นการบันทึกหน้าจอก็ปิดจากตรงนี้ได้เช่นกัน รวมถึงโหมดประหยัดพลังงาน Hotspot เร่งความเร็วเครื่องคิดเลขต่างๆ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะใส่มาได้ค่อนข้างดีเลย หมายถึงว่าเป็นตัวที่เราใช้งานค่อนข้างบ่อย แล้วก็หน้าจอแยกเนี่ยกดปุ๊บก็จะเป็นการใช้หน้าจอแยก ซึ่งเราจะต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชันที่เราต้องการใช้ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะใช้โหมดหน้าจอแยกได้นะ ตัว Recent App หรือว่าแอปที่เราเคยเปิดมาต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาได้ดูดีเลยสำหรับแอปพลิเคชันไหนนะครับผู้ชมที่สามารถรองรับการใช้ สอง จอได้เนี่ยเราสามารถกดสี่เหลี่ยม สอง อันที่อยู่ข้างๆแม่กุญแจแบบนี้ ปุ๊บหลังจากนั้นเขาก็จะใช้เวลานิดหนึ่งในการคำนวณ แล้วเราก็สามารถเปิดอย่างอื่นได้ สมมุติเราจะโหลด Play Store ไปก็สามารถทำได้เช่นกัน นี่ค่ะคุณผู้ชม เราก็โหลด Play Store ไปแล้วเราก็ดูเพลงไปก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นลูกเล่นของทาง vivo ที่ใส่ลงมา จริงๆ Android ก็ใส่มาทุกรุ่นอยู่แล้วแหละเนาะ เราก็ทราบเอาไว้หน่อยละกัน โอเค มันสะดุดสะดุดนิดนึงนะคุณผู้ชม เพราะนดุดอัดหน้าจอไปด้วย แล้วก็เปิดนู่นเปิดนี่ไปเรื่อยเปื่อยจริงๆ โอเค คุณผู้ชมมาต่อกันในเรื่องของหน้าจอบ้างค่ะคุณผู้ชม หน้าจอรุ่นนี้เนี่ยน่าเสียดายจริงๆ คือ touch screen ดีมาก คุณผู้ชมดูจากด้านข้างนะ ปัดๆแบบว่าดีมาก เขาตอบสนองต่อนิ้วเราได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ดีมาก เมื่อเทียบกันกับซีรีส์ Y ก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมนดุดบอกได้เลยว่าอันนั้นเนี่ยจอสู้ตัวรุ่นใหม่ๆไม่ได้เลยซีรีส์ Y นะคะคุณผู้ชมใครที่ซื้อซีรีส์ Y มาก่อนหน้านี้ แล้วบอกว่าตัวจอมันไม่ค่อยดีเลย มันไม่ค่อย touch ไม่ค่อยไปเนี่ย ตัวนี้คือ touch screen ดีขึ้นมาก เราก็เลยคิดว่าเออหลังๆ vivo เขาใส่ใจในเรื่องของการตอบสนองเรื่อง touch screen เป็นอย่างดี แล้วก็ตัวสีสันจอก็ดีด้วยนะทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย มุมมองจอเป็น ไอ พี เอส ดี แต่เสียดายนิดเดียวเพราะเหลือเขาเนี่ยเป็นแค่ เอช ดี plus นะคะ คือถ้าเป็น Full เอช ดี plus เนี่ยมันก็จะนะหมดคำคอรหาไปใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ย ซี พี ยู เขาไม่ได้แรงมาก ก็อาจจะใส่จอ เอช ดี plus มาแทน สีสันจอในการดูวิดีโอต่างๆ นั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากค่ะคุณผู้ชม อยากให้ดูจากตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าเขาทำสีสันหน้าจอออกมาได้ดีมากๆ นี่คุณผู้ชมดูเลยเลยนะทำออกมาได้ดีมากๆ สีดีเลย แล้วก็สวยงามมาก มุมมองก็ดีมากๆด้วย คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะไปเทียบกับซีรีส์ Y ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวนี้ดีกว่าเยอะมากเลยนะ ถือว่าเป็นการพัฒนาที่น่าชื่นชมนะ ส่วนเรื่องลำโพงเนี่ยเขาจะดังอยู่ในระดับปานกลางค่ะคุณผู้ชมไม่ถึงขนาดดังมากสักเท่าไหร่ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยู่ข้างนอกหรืออยู่ในที่ที่มันเสียงดังหน่อยเนี่ยนดุดว่าอาจจะเป็นจุดพิจารณาได้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดังสักเท่าไหร่นะสำหรับตัวของลำโพงโอเคแต่ก็อย่างที่ว่านะครับคุณผู้ชมว่ามันก็น่าชื่นชมตรงที่ว่าตัวจอภาพของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะสวยงามเลยแล้วก็สีสันค่อนข้างดีด้วยเสียดายนิดเดียวนะความละเอียดมันเป็น เอช ดี plus drop ไปนิดนึงมาถึงเรื่อง ซี พี ยู นะครับผู้ชมรุ่นนี้ Helio พี สามสิบห้า จากการทดสอบและใช้งานแล้วเนี่ยการใช้งานทั่วๆไปนั้นสามารถตอบสนองได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะไม่ถึงขนาดว่าเร็วปรี๊ดขนาดนั้นคุณผู้ชมยังต้องมีช่วงเวลาที่เขายังมีการประมวลผลอยู่เนี่ยอย่างนดูกดวิดีโอไปเห็นไหมมันต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะคิดเพื่อที่จะเข้าหรือเพื่อที่จะออกอยู่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมดังนั้นตัว ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยใช้งานทั่วไปอันนี้เอาอยู่แน่นอนคุณจะเล่น TikTok คุณจะเล่น ไลน์ หรือคุณจะเล่นอะไรต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาอยู่แน่นอนเนาะสำหรับ TikTok ตอนนี้นะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่คนเนี่ยดูเยอะมากๆรุ่นนี้รองรับการใช้งานของ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ค่ะคุณผู้ชมดังนั้นเวลาเราปัดเนี่ยเน็ตของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเลยก็ว่าได้คือกดปุ๊บเนี่ยก็มาเลยแต่ปกติแอป TikTok เขาทำดีอยู่แล้วเนาะตัวนี้มันทำออกมาก็คือโอเคใครที่ชอบดู TikTok ทั้งวันเนี่ยเราดูแนะนำเพราะว่าแบตค่อนข้างทนมากนะเวลาดู TikTok ไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยเราจะเพลินๆมาก TikTok นี่เป็นแอปที่เข้าแล้วออกยากเนาะแล้วดูก็นั่งกดๆดูๆเออเนาะมันก็เพลินๆดีแล้วมันโหลดเร็วด้วยคุณผู้ชมตรงนี้เพราะว่าเป็นอานิสงส์ของอินเทอร์เน็ตเพราะอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าด้วยตัวของ ซี พี ยู เนี่ยมันเอาเรื่องพวกนี้สบายๆอยู่แล้วเนาะใครที่ชอบแนวๆนี้นะครับคุณผู้ชมก็ลองซื้อไปดูนะใจเย็นหนึ่งกดเข้ากดอะไรเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งวินาทีในการคำนวณก็ไม่ได้ช้ามากเกินไปเนาะแต่มันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นอะมาถึงเรื่อง จี พี ยู บ้างค่ะคุณผู้ชมหรือว่าเรื่องเกมนั่นเองอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยสำหรับน้องๆนะเรื่องเกมเนี่ยคุณผู้ชมรุ่นนี้เนี่ยเขามีโหมดเกมด้วยนะโหมดเกมตัวนี้เขาชื่อว่า Ultra Game Mode ค่ะคุณผู้ชมตัวนี้เลยนะสำหรับโหมดเกมตัวนี้นะคุณผู้ชมก็เป็นโหมดที่ vivo นั้นใส่ลงมาให้เราเล่นเกมได้ดีขึ้นนั่นเองเรามาดูกันว่าเขาทำอะไรได้บ้าง Ultra Game Mode ก็จะมีผู้ช่วยการจัดการเกมนั่นเองนะพอเรากดเข้าไปปุ๊บนะเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีการใช้ Pop Up ใช้แถบด้านข้างของการเล่นเกมมีการโทรในเบื้องหลังบล็อกการแจ้งเตือนปฏิเสธสายหรือว่าปิดการเชื่อมต่อ Wi-Fi อัตโนมัติอันนี้ก็คือว่าเวลาที่เราเนี่ยใช้งานอยู่ปุ๊บด้านต่อ Wi-Fi ไว้สองเราเตอร์เดินนิดเดินหน่อยมันเปลี่ยนนี่ถึงตายนะ อาร์ โอ วี หรือว่าพวกเกมที่มันแบบ พับจี ไงที่บางทีมันเปลี่ยน network ปุ๊บเนี่ยเราโดนยิงตายเลยอันนี้ก็เขาก็จะปิดได้ก็คือจะพยายามไม่ไปสลับใช้ตัวที่สัญญาณแรงกว่านั่นเองเนาะมีล็อกความสว่างป้องกันการสัมผัสด้วยบังเอิญแล้วก็มีการเล่นอัตโนมัติขณะหน้าจอดับอันนี้ก็ดีเหมือนกันอันนี้จะเป็นโหมดที่เอาไว้เปิดบอทเลยคนที่เล่นเกมแบบแนวเปิดบอทก็จะค่อนข้างสบายหน่อยนะสำหรับ Ultra Game Mode ผู้ชมจะเห็นว่าเขามีเกมให้เราเนี่ยสามารถใส่เข้าไปได้นะอยากใส่อะไรเราก็ใส่เข้าไปแต่ถึงกระนั้นแล้วนะคุณผู้ชมตัว จี พี ยู ของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงถึงขนาดว่าจะเล่นเกมหนักๆโหดๆได้แบบขนาดนั้นแต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วเราสรุปก่อนที่คุณจะไปดูภาพเลยละกันว่าถ้าคุณเป็นเกมเมอร์จ๋าๆเนี่ยนะดูว่าอาจจะยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่เพราะมันมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะอืมแต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดว่าเล่นอะไรไม่ได้เลยก็ไม่ใช่ขนาดนั้นเหมือนกันนะคะดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูภาพกันสำหรับภาพเกมต่างๆที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกมที่มีกราฟิกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวจะเห็นว่าหลายๆเกมเนี่ยถ้าเราไม่ได้ปรับแรงมากหรือปรับโหดมากเนี่ยเขาก็สามารถเล่นได้แต่ถามว่ามัน Smooth ไหมปรับสุดได้ไหมอันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้นะคุณผู้ชม ก็คือเล่นเกมได้ปานกลางทั่วๆไป เล่นเกมแบบแนวสนุกสนานฆ่าเวลาหรือว่าเล่นแบบแนวแบบน่ารักสดใสเกมแนว arcade น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเอาอยู่แน่นอน แต่ถ้าแบบจริงจังเลยผมเกมเมอร์ผมอยากลง dungeon ร้อยคน อันนี้ไม่รอดนะจ๊ะไม่รอดดังนั้นก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็จะเป็นโทรศัพท์แนวเชิงใช้งานแบบทั้งวันแบบทั้งวันอะไรแบบนี้ไม่เหมาะกับการเล่นเกมสักเท่าไหร่อือฮึแต่ถ้าคุณไม่เล่นคนเล่นเกมแล้วว่าตัวนี้มันก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ถ้าคุณเป็นคนเล่นเกมก็คือมันก็ต้องเปลี่ยนรุ่นเลยแหละมาถึงเรื่อง ROM มากค่ะคุณผู้ชมเรื่อง ROM รุ่นนี้ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอันนี้เยี่ยมเลย ในราคานี้เนี่ยได้ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดีมาก เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าณดุดไปคุยกันมาเขาก็บอกว่าคนส่วนใหญ่จะบอกว่าอยากได้ที่มัน ROM เยอะๆเพราะว่ามันไม่พออะไรอย่างเงี้ยดังนั้นตัวนี้ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มันเยอะเลยแหละทีเดียวนะก็อย่างที่ว่าคุณผู้ชมว่า user ทั่วๆไปหรือคนใช้ทั่วๆไปเนี่ยเขาไม่ได้เก่งกาจเหมือนพวกเราที่มาติดตามเรื่องข่าวสารเทคโนโลยีบางคนก็ไม่ได้แบบรู้เยอะขนาดว่ามันจะลบขยะยังไงบางคนลบแอปอาจจะยังไม่เป็นเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อหน่วยความจำเยอะๆไว้ก่อนนะอ่ะเผื่อใครไม่ทราบลบแอปพลิเคชันนะจ๊ะกดค้างเอาไว้แล้วเราก็กดถอนการติดตั้งจากตรงนี้ได้นะเผื่อใครไม่ทราบแล้วก็จะโคลนแอปพลิเคชันก็ทำได้เช่นกันนะก็สามารถที่จะเล่น Facebook สอง Account ได้นั่นเองใครที่ไม่อยากซื้อสองเครื่องอ่ะเราก็มาใช้ Facebook สอง Account ซะแบบนี้คุณผู้ชมตอนนี้ก็ปล่อยเขากำลังโคลนแอปไปก่อนคนนี้คุณผู้ชมเสร็จพอดีเลยแหมพูดแป๊บหนึ่งก็มาคุณผู้ชมนี่จะเห็นว่าจะเป็น Facebook แล้วก็จะเขียนเป็นป้ายแดงว่า second นั่นเองหรือว่าตัวที่สองนั่นเองนะคะตัวแอปอื่นๆเนี่ยหลายๆแอปที่ไหนทำได้เราสามารถแตะค้างคุณผู้ชมแล้วสามารถกดโคลนได้เลยอันไหนทำได้ก็จะทำได้นั่นเองนะมาต่อกันที่เรื่องของแรมค่ะคุณผู้ชมรุ่นนี้ให้แรมมาที่สี่กิกนะก็ถือว่าเป็นแรมที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้ว Android สมัยนี้ราคาประมาณนี้เนี่ยต่ำกว่าสี่กิกไม่ได้นะแต่ถ้าให้มาสักหกก็สวยดีนะแต่ว่าให้มาสี่ก็อาจจะดูแล้วอพอเพียงใช้คำว่าพอเพียงเนาะไม่ถึงขนาดเหลือๆสักเท่าไหร่ก็ใช้งานได้ในเกณฑ์ทั่วๆไปเราเปิดแอปพลิเคชันค้างไว้หลายอันเนี่ยจะสัก สองสาม แอปน่าจะพอได้อยู่ก็สามารถที่จะกลับมาใช้แอปนั้นได้โดยที่เราไม่ต้องโหลดใหม่ถ้าแอปนั้นไม่ได้กินทรัพยากรเครื่องเยอะเกินไปนะมาถึงเรื่องกล้องถ่ายภาพบ้างค่ะคุณผู้ชมตัวนี้กล้องมีทั้งหมดสี่ตัวค่ะสำหรับ วาย สามสิบ ของเรานะก็มีกล้องสิบสามล้านแปดล้านสองล้านสองล้านให้จำไว้ว่าสิบสาม แปด สอง สองนะจ๊ะแปดเนี่ยคือ Ultra Wide เลนส์มุมกว้างแล้วก็สิบสามล้านเนี่ยคือเลนส์หลักเลยตัวนี้ความละเอียดเนี่ยให้มาสิบสามล้านหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันอาจจะน้อยไปหน่อยเพราะว่าถ้าเทียบกันกับแบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาอาจจะวางเลขสี่สิบแปดมาแต่อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าสี่สิบแปดก็แม้ว่าจะมีเทคโนโลยีเอ่อ Quad Bayer หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันมีการรวมพิกเซลเข้าไปให้เป็นสี่สิบแปดเนี่ยจะทำให้การถ่ายรูปดีกว่าแต่นั่นดูว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์ตัวนี้ให้ความละเอียดมาเยอะไหมก็ไม่เยอะก็คือให้มาสิบสามล้านไอ้พวกสี่สิบแปดเนี่ยถ่ายทั่วไปก็สิบสองนะครับคุณผู้ชมสิบสามล้านเมื่อเทียบกันก็ถ้าเอาแบบเทคโนโลยีมาคุยกันเนี่ยแล้วว่าสี่สิบแปดก็มีเซ็นเซอร์ที่ดีกว่าแต่ตัวนี้ก็ได้ซอฟต์แวร์ที่แนวสดใสตามสไตล์ vivo มันก็ถ่ายออกมาได้โอเคอยู่คุณผู้ชมแต่อย่างว่าเนาะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเดี๋ยวเรามาดูกันนะดุดว่าในเรื่องของกล้องถ่ายภาพเนี่ยซอฟต์แวร์มีผลเยอะมากเลยนะโอเคไหมเอ่ยการซูมเข้าซูมออกคุณผู้ชมตัวนี้สามารถซูมได้จากตรงนี้นะคุณผู้ชมซึ่งก็อาจจะมีอาการบ้างเล็กๆน้อยๆส่วนการโฟกัสเนี่ยล่าสุดเขามีปล่อย patch อัปเดตมาคุณผู้ชมให้โฟกัสได้เร็วขึ้นแล้วก็ปรับปรุงภาพถ่ายแบบ เอช ดี อาร์ ให้ดีขึ้นด้วยนะก็สามารถปรับ เอช ดี อาร์ ได้ข้างบนเนี่ยก็มีฟิลเตอร์นะคุณผู้ชมให้เราได้ใช้งานกันหลากหลายนะอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมว่าตัว MediaTek ตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงในเรื่องของการ คำนวณคิดเล็กน้อยนะคุณผู้ชม ตัวการตั้งค่าเราจะเห็นว่าเขาก็มีการตั้งค่ามีภาพลายน้ำเปิดได้ ส่วนความละเอียดวิดีโอนั้นอัดได้เพียงแค่ Full เอช ดี นั่นเอง เพราะว่า ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแนวประหยัดพลังงาน แนวใช้ทั่วไปดังนั้น โฟร์ เค ไม่ถึงนะ หกสิบ เฟรมอัดไม่ได้นั่นเอง งานวิดีโอตัวนี้ก็สามารถอัดได้ทั้งเลนส์ปกตินะคุณผู้ชม แล้วก็เลนส์ Ultra Wide เนี่ยก็สามารถอัดได้เช่นกัน แต่ว่าในระหว่างที่เราอัดนั้นเราไม่สามารถสลับเลนส์มุมกว้างพิเศษกับมุมกว้างเนี่ยไม่สามารถสลับไปมาได้นะ โหมดกลางคืนตัวนี้ไม่มีอันนี้น่าเสียดายมากๆค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สิ่งที่หายไปอีกก็คือตัวของ slow motion ถ้าดูว่าถ้าเทียบกันนะโหมดกลางคืนคนน่าจะใช้เยอะกว่านะ เพราะ slow motion คนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ อันนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายที่ตัวโหมดกลางคืนของเขาเนี่ยมันไม่มีเนาะ ส่วนกล้องหน้าค่ะคุณผู้ชม กล้องหน้าของ vivo นะครับคุณผู้ชมก็เป็นกล้องหน้าที่ให้ผิวที่ดี แต่ว่าภาพของ vivo เนี่ยเวลาเขาถ่ายออกมา มันจะมีความวาวๆของใบหน้า เพื่อให้เราดูแบบมีเหมือนใบหน้ามีมิติ อันนี้จะเป็น character ของ vivo เขาอยู่แล้วคุณผู้ชม แล้วก็กล้องของเขาเนี่ยสามารถปรับโหมด bokeh เพื่อให้ด้านหลังของเรานั้นละลายได้นั่นเองนะคุณผู้ชม มีโหมดถ่ายภาพก็มีถ่ายภาพปกติ อันนี้ก็คือไม่ได้เปิดโหมด beauty เปิดโหมด beauty ปุ๊บก็จะมีความหน้าใสขึ้นมานะจ๊ะเคลียร์ผิวพรรณได้ แต่โดยส่วนตัวณดุจไม่ค่อยชอบ bokeh เท่าไหร่ แบบรู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบการถ่าย bokeh ด้วยกล้องหน้าอยู่แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่ามุมมันไม่เหมือนกับเลนส์ fix ปกติที่เราถ่ายกันนะ คราวนี้นอกจากตรงนี้ท่านผู้ชมเขาจะมีโหมดท่าทางค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้จะทำให้เราสามารถที่จะคิดท่าในการถ่ายรูปได้นะ อย่างเช่น เราอยากจะเซลฟี่ใช่ไหมอ่ะเขาก็ให้เขาเนี่ยคิดให้เลยนะ ตรงนี้สามารถปรับภาพซ้ายขวาได้ ลองทำท่าตามเขา อย่างนี้ แล้วเราก็ยิ้ม แล้วก็มองทางมองทางนี้ ก็มีคนคิดท่าให้เรา <laughs> มันคิดทันไหมเนี่ยเมื่อกี้นะ จะมีทั้งแบบเซลฟี่แบบ casual คือแบบสบายๆนี่เขาจะมีคิดให้เลยท่าทางของเรานะ มี couple นะ เป็นแบบคู่รักนะ ถ่ายรูปแบบไหนเขาก็คิดให้เรียบร้อยแบบ friend แบบ stylish อันนี้ก็คือดีมากเขาช่วยเราคิดท่าให้นะดุดชอบมากทำให้เราไม่ต้องคิดเยอะเลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะคุณผู้ชมจากทาง vivo ที่เขาใส่มาให้นั่นเองนะ ส่วนตัวอย่างภาพถ่ายนะคุณผู้ชม อันนี้ดูภาพเมื่อกี้ก่อน <laughs> แปลกๆไม่เคยถ่ายภาพแบบนี้สำหรับภาพของ vivo นะคุณผู้ชมตัวนี้นะดุดก็มีการแต่งภาพด้วยตัว vivo นี่แหละ ด้วยโหมดที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คือโหมดฟิลเตอร์นะอาหารแล้วก็อร่อย ซึ่งเป็นโหมดไม้ตายของนดุดเลย แต่ว่าตอนหลังนดุดมาค้นพบว่า vivo มีอีกหนึ่งฟิลเตอร์ที่สวยมากก็คือภาพยนตร์นี่สมมตินดุดอยากจะแต่งภาพนี้นดุดกดคำว่าแก้ไข กดคำว่าฟิลเตอร์นะแล้วไปที่คำว่าภาพยนตร์หลังจากนั้นไปที่คำว่าเฟื่องฟูนี่คุณได้ภาพแบบดูแบบเหมือนในอินสตาแกรมดังๆเลยเห็นไหมอันนี้คือดีมากใช้งานง่ายมากคุณผู้ชมแล้วดูก็จะผสมผสานกดเสร็จปุ๊บแล้วดูก็จะกดตกลงแล้วก็ไปที่คำว่าอาหารแล้วไปที่คำว่าอร่อยเพื่อเพิ่มสีที่มันออกเออเหลืองๆนิดนึงให้มันดูแล้วภาพมันดู warm warm ขึ้นหน่อยสวยงามมากนี่คือภาพที่แต่งเสร็จแล้วคุณผู้ชมเป็นไงง่ายไหมง่ายเนาะหลังจากนั้นนะคุณผู้ชมจะมี เอ ไอ Makeup ให้เราเนี่ยแต่งหน้าเพิ่มเติมด้วยคุณอยากจะแต่งหน้าแบบไหนเขาก็สามารถแต่งหน้าได้แล้วเราก็แค่ลดเอาว่าอยากจะได้แบบไหนแต่งหน้าปรับรูปเปลี่ยนสีลิปไหมได้ดูว่าสีลิปนี่มันดูหม่นมองไปหน่อยอยากได้ดูต้องดูสดใสนิดนึงก็ใส่สีชมพูไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่เข้าไปได้แบบนี้นั่นเองโอเคเห็นไหมต่างเลยไหม <laughs> นั่นก็คือการแต่งภาพเองคุณผู้ชมตัวของภาพต่างๆเนี่ยอย่างภาพอาหารตอนแรกได้ดูไม่ได้แต่งเห็นไหมนี่อันนี้ไม่ได้แต่งนะคะพอเปลี่ยนเป็นฟิลเตอร์อาหารอร่อยปุ๊บโอ้โหภาพ Instagram ดีๆนี่เอง ถ่ายออกมาดูแบบสีสันดีมากเลยเห็นไหมคุณผู้ชมนะดังนั้น vivo รุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างจะถ่ายภาพออกมาได้โทนใสๆเคลียร์หน่อยแล้วเราก็ใช้ตัวพวกนี้เข้าไปช่วยให้เขาเนี่ยดูภาพมันดูสวยขึ้นการถ่ายรูปข้างนอกก็โอเคเลยนะน่าดูว่ามันสวยดีเลยอย่างที่พูดไปว่า สี่สิบแปด ล้านพอเราเอาไปอัพโหลด Facebook ก็อาจจะเหลือไม่เยอะแต่มีไว้มากไว้ก่อนมันก็ดีจริงๆแหละแต่ว่าตัวนี้ สิบสาม ล้านก็โอเคนะถ่ายออกมาแล้วว่ามันไม่ได้แย่เลยค่อนข้างดีด้วยซ้ำแต่ถ้าโหมดวิดีโอตัวนี้จะมีข้อพิจารณานิดหนึ่งโหมดวิดีโอนี่แปลกมากค่ะคุณผู้ชมรุ่นนี้เนี่ยถ้าอยากจะเอาวิวสวยๆเนี่ยต้องถ่ายด้วย Ultra Wide ค่ะคุณผู้ชม Ultra Wide เนี่ยสามารถถ่ายสีสันแล้วก็ความสว่างได้ดีกว่าเลยปกติงงมากเลยปกติมันจะต้องสลับกันนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีเลยส่วนการสั่นรุ่นนี้ไม่มีนะคะคุณผู้ชมถ้าเดินนี่ก็ต้องบอกว่าสั่นเก่งๆแงๆๆเลยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองน่าจะใส่มาหน่อยเนาะอืมอย่างน้อยก็เป็น อี ไอ เอส ก็ยังดีเนาะกล้องหน้านี่กล้องหน้าคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้เป็นกล้องหลังที่ถ่ายออกมาคุณผู้ชมเป็นไงสีสันดีมากนะนะสรุปเลยละกันตัวกล้องทำออกมาได้ดีสมมาตรฐาน vivo แต่ว่าเรามองว่ามันขาดมากกว่ามันขาดตัวของ slow motion โหมดกลางคืนตรงนี้ขาดไปนะถ้าไม่ได้ซีเรียสสองตัวนี้มากเราว่าตัวนี้ถ่ายได้ค่อนข้างสวยเลยส่วนงานวิดีโอไม่แนะนำตัวนี้เหมือนจะไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่งานวิดีโอมาถึงเรื่องแบตเตอรี่ค่ะคุณผู้ชมรุ่นนี้แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่ว่าในกล่องของเรานั้นไม่ได้แถมตัวชาร์จเร็วมาให้และก็ไม่รองรับด้วยดังนั้นบอกได้เลยว่าจุดนี้นั้นถือเป็นจุดพิจารณาเหมือนกันบางคนบอกว่าผมมีแบต ห้าพัน แล้วผมจะเอาชาร์จเร็วไปทำอะไรเพ่คือมันไม่ได้อะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันต้องมีอ่ะเออถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่ต้องบอกว่าหายไปนะหายไปมีเคสให้นะคุณผู้ชมแล้วก็มีสายให้แค่นี้ไม่มีหูฟังให้ตรงนี้บอกได้เลยว่าตัว วาย สามสิบ ตัวนี้เนี่ยมันขาดชาร์จเร็วไปในราคานี้จริงๆแล้วต้องมีนะด้วยประการทั้งปวงนั่นเองเสียดายสรุปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับตัว vivo Y สามสิบ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในราคามันค่อนข้างจะโดดไปนิดนึงคือถ้าถ้าตรงนี้เนี่ยมันเปิดมานะราคาน้อยกว่านี้สักเล็กน้อยเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นซึ่งแนะนำคุณผู้ชมว่าหากคิดว่ามันโดดไปหน่อยแนะนำว่าดูโปรโมชั่นตามออนไลน์หรือตามร้านค้านะเขาอาจจะถ้าเป็นตามออนไลน์ก็จะได้ราคาดีหน่อยอะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นตามราคาจะได้ของแถมเยอะๆอันนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วนะดุดมองว่าถ้ามันลงมาสักนิดหน่อยเนี่ยก็คือถือว่าใช้ได้นะถือว่าโอเคแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็อยู่คุณผู้ชมพิจารณาแล้วเรื่องการออกแบบแบตเตอรี่อันนี้ทนทานดีสิ่งที่เราจะเป็นจุดพิจารณาก็คือมันไม่มีโหมดกลางคืนค่ะแล้วก็ตัวของ ซี พี ยู เนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากสักเท่าไหร่เกมเมอร์ตรงนี้ถ้าเล่นจริงจังนะดุดก็ไม่แนะนำนะแต่ถ้าคนทั่วไปใช้งานทั่วไปเนี่ยอันนี้โอเคค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม ซี พี ยู MediaTek เป็นอีกหนึ่งครั้งที่นดุดรีวิวแล้วก็ต้องบอกว่ามือถือหลายๆรุ่นที่นดุดติดใจเนี่ยมักจะใช้ ซี พี ยู MediaTek หน่วยประมวลผลหลักแล้วก็กล้องถ่ายรูปมักจะทำออกมาได้ดีเสมอคือ MediaTek เหมือนเขาเป็นเป็น ซี พี ยู ที่เน้นในเรื่องของการถ่ายภาพด้วยค่ะคุณผู้ชมเราก็เลยได้เห็นว่าหลายๆครั้งในราคาที่ไม่แพงมากเนี่ย MediaTek มักจะถ่ายรูปได้สวยเลยแหละต้องดูเป็นซอฟต์แวร์นะคุณผู้ชมแต่ถ้ามันอยู่ในแบรนด์ที่เน้นกล้องอย่างพวก vivo อย่างเงี้ยคือมันถ่ายออกมาได้ดีเลยอันนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ลองดู ลองดูรีวิวเจ้าอื่นก็ได้นดุดมั่นใจว่าภาพค่อนข้างออกมาสวยเลยนะ แค่ขาดโหมดกลางคืนเท่านั้นเอง แบตเตอรี่ทนทาน ROM ให้มาเยอะและจอ touch screen ค่อนข้างดีมาก อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากเลยคุณผู้ชมนะ ส่วนเรื่องลำโพงตัวนี้เบาไปนิดนึงนะ ออกแนวกลางๆมากกว่า และนั่นก็คือรีวิว vivo Y สามสิบ ตัวนี้นั่นเองนะครับผู้ชม ก็ใครที่มีข้อคิดเห็นเสนอแนะเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้นะผู้ชมเดี๋ยวนดุดจะให้ทาง vivo นั้นเข้ามาอ่านแล้วกันนะจ๊ะว่าคุณผู้ชมอยากได้อะไรนะก็ให้ vivo เขาจัดให้แล้วกันในอนาคตต่อๆไปเพียงแต่ว่าถ้าวันนี้สรุปนะก็คือ อันเนี้ยคือ Y Series ที่ดีกว่าปีที่แล้วเยอะมากนะแค่ได้จับทัชจอวิ่งไปวิ่งมาดูสีสันจอดูเปิดกล้องดูนะดุดบอกเลยว่าคุณรู้สึกแตกต่างจาก Y Series เมื่อปีที่แล้วเยอะมากเพียงแต่ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นหรือแบรนด์อื่นอันนี้ก็จะอีกเรื่องหนึ่งนะครับผู้ชมว่าเราชอบแบบไหนสไตล์ไหนมากกว่ากันเรื่องมือถือที่คุณชอบค่ะคุณผู้ชมซื้อของที่เราพอใจไม่ใช่สังคมพอใจ ถ้าเราพอใจจัดเลยค่ะคุณผู้ชมเจอกันใหม่เทปหน้านะคะหวังว่าชอบคลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นดุดด้วยเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย